น้องนกชวนชิมมา ยายพีกิ๋นไข่ดาว เดี๋ยวยายปิดประตูก่อนเน่อ น้องเขาเสียงดัง <laughs> ผัดพริก ผัดพริกหยวก ผัดพริกสด พริกหนุ่มเจ้า ผัดพริก ผัดพริกแล้วก็ไข่ดาว ผัด ต๋อนแรกยายจะต๋ำน้ำพริกอ่อง โอ้ ไปลวกผักแหมยุ่งยาก <laughs> หลานก็ไห้ตวยก้น น้องนกชวนชิมมากิ๋นข้าวตวยยาย ไอ้กิตนามากิ๋นข้าวตวยกั๋นเจ้า ลูกสาวเปิ้นผัดพริกหื้อยาย ยายก็ไปผ่อตู้เย็นมีผักกาดขาวกับจิ๊นหมูบด อู้ ยายผัดผักกาดขาวไข่ดาวดีกว่านะ ยายพีผ่านได้ 3,000 19 ชั่วโมง แล้วเปิ้นหื้อไปตั้งค่า ยายก็ไปตั้งค่าแล้ว บ่พา เอาตั้งค่าบ่ได้ อัน พอดียายมีคลิป คลิปซ้ำ เจ็ดแปดคลิปอะเนาะ แล้วก็ไลฟ์สดแต่เจ๊านี่ก็เป๋นส่วนตั๋ว บ่ได้เป๋นสาธารณะ ยายก็แก้ไปเป๋นสาธารณะ แล้วก็ไปลบคลิป แล้วก็อันยังบ่ได้ตั้งใหม่เตื้อเจ้า วันพูกก่อน บ่ฮู้ว่าเวลาลดก่อ เพราะว่าลองสมัครไปแล้วมันบ่ผ่าน ผัดพริกหยวกนะเจ้า บ่ผ่าน มีนั่น คลิปซ้ำ สมใจ สวัสดีเจ้า เดี๋ยวยายพีใส่เสื้อเกราะหื้อเน่อ ใส่ประแจหื้อนะเจ้า ขอบคุณนะ เข้ามาติดต๋ามยายพีเข้ามา สวัสดีครับ ปี้สมใจ ไอ้กิตนานะเจ้า ก็เลยกดไปแล้วบ่ผ่าน สวัสดีเจ้า เจ้าคุณของควายเผือก สวัสดีจ้า มากิ๋นข้าวกั๋น บ่ฮู้จะกิ๋นหยังเนาะ แล้วก็บ่อยากเลย บ่รอลูกหลานสองคนเล่นกับแม่เปิ้น ยายพีก็เลยมาทำกับข้าว มาเจ้า กิ๋นตวยกั๋น ปี้สมใจ๋ก็ สวัสดีเจ้าคุณ ปี๋ใหม่เน่อว่ะ ข้อความไปเร็ว อาจิตนาก็สวัสดีครับ เจ้าคุณของควายเผือก เจ้าเนาะ ปี้สมใจ๋ว่าแซ่บๆ อะ ลำแต๊ๆ เจ้า ลำแต๊ๆ เจ้า อันนั้นกิ๋นหยัง กิ๋นน้ำว่ากิ๋นเหล้า <laughs> ยายพีก็ลงคลิปไปเรื่อยๆ นะเจ้าเนาะ พอดีคลิปยายพีซ้ำซ้อนนะ ซ้ำ ยายพีก็เลยไปลบขว้าง ตะกี้ยายพีเอาข้าวของน้องกิ๋นนะเจ้าเนาะ ป้อนข้าวหลาน ข้าวเหลือ ยายอยู่ก๋ำแพงเจ้า อยู่ก๋ำแพงเพชร ตั๋วแต๊อยู่เจียงฮาย ลักตักข้าวก่อน ตักข้าวของทัพพีกั๋นเด้อ <laughs>